ว่าถ้าต้องรีบก่อนที่ปลาหมึกจะตายไม่งั้นโอ้โหยากอยู่
ถูกต้อง หมูมึงมีประโยชน์ตรงเนี้ยแหละกาย
ทำไม
อ้าว ไปยืนแทน อ้าว ถึงเวลาคุณกายต้องบอกลาแล้วแหละ
พิกเลตไม่นะ
<laughs> โหคุณกายดูข้างล่างอ่ะ โอ้โห
พิกเลตถ้ามึงล่วงไปถ้าเกิดมึงตายนะเว้ยมึง เอ็มมึงไปฝั่งนู้นแล้วมึงรอดูภาพโศกนาฏกรรมนะแกต่อยหมูกูนะ
มา หมูมึงไม่เดินหมูมึงไม่ไปอ่ะ
โศกนาฏกรรม พิกเลตมึงขึ้นมากูขอละชีวิต
เฮ้ยกายเดินมาตรงนี้ดิ เพื่อนหมูมึงจะโดดมาเอ้ย
ไอ้พิกเล
เฮ้ยห้อยห้อยหมูห้อย
ต
หมูห้อย
ไม่
เฮ้ยกาย หมูห้อยได้ ตึงตึงตึง yo-yo-yo เฮ้ย yo-yo หมู เฮ้ยมึงเดินไปดิเผื่อมันจะขึ้น
ไม่ มึงความรู้สึกกูตอนนี้รู้ไหมกูคิดถึงอะไรเหมือนแบบตามหนังสยองหนังทั่วไปอ่ะพื้นด่าที่คนที่แฟนตกเหว
ดึง ดึง
อารมณ์กูอย่างนั้นเลย
โยโยตกเหว
ไม่ พิกเลตลูกพ่อ
ดึง ดึง
ทำไมมึงตกไปแล้วมึงจี้ขนาดนี้
เฮ้ยมึงตกก็ตกไปเลยดิเฮ้ย มึงเดินไปดิ
ไม่โคตรจี้อ่ะ
มึงหาที่เดินต่อ เผื่อมันจะเดินไปต่อได้
โอ้ เนี่ยต้องโดดลงไปอ่ะ
อ้าว
ฮะ
โดดลงไปเหรอ
เออ
ฮึบ
กูไม่มีกำลังใจในการเดินทางต่อเลยเนี่ย
คุณโดดลงมาแล้วเกาะเถาวัลย์เนี่ย เฮ้ยหมูมึง
พิกเลต อุ้ยเกือบรอดแล้ว โถ
ดึงดึง เฮ้ย กูว่ามันต้องรอด เพราะมันต้องลงไปข้างล่าง
เฮ้ยพิกเลสทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยพิกเลสพ่อมึงตาย
ตายปะเฮ้ย กูตาย
เออช่างแม่งเหอะ
โอ้โห
เอ็มตายก็ช่างมันพิกเลตตายพิกเลตตายยังน่าเศร้าอีก
พอ ดูพอผมตายแล้วทำกันงี้นะครับ คนเราโอ้โห
ฮะ